จะขุดทำไม
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับ
เออ
Minecraft แมพเกาะร้าง part ที่ 7แล้วนะครับ
เอาไปที่ให้เจอ
คุณดีแม็กอยู่ตรงไหนครับ
เยอะเหลือเกิน
คุณดีแม็กเอาดินมาให้ผมเลยครับ
เบียร์มานี่มา
เอาดินมาเอาดินมาเอาดินมา เอาดินมา
เบียร์ไปขุดตรงเนี้ยมาขุดดินตรงเนี้ยเบียร์ตามมา
ตรงไหน ตรงไหนตรงไหน
แป๊บหนึ่งกระตุก เนี่ยตรงเนี้ย
ตรงไหน ไหนวะ
เนี่ยเบียร์
อ๋อเห็นแล้ว แล้วมันไม่มีตัวอะไรมาฆ่าเราหรอ จูนี่นะ โอ้พัดลมสบายใจจัง อยู่ในแอร์ก็อยู่ในแอร์เป็นแอร์พัน เฮ้ยนี่แม่หายเฮ้ยอย่าทิ้งข้าคนเดียวข้ากลัว
ไม่เป็นไรตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเราลงมาด้วย
เราไม่ไว้วางใจอ่ะ มันต้อง เอา อุ้ย เตรียมไว้เลยครับ เอา ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเขียนก็ได้
มืดแล้วนะเบียร์
อะไรหมด
ข้างนอกมืดแล้ว
มาขุดหน่อยมาช่วยกันขุดหน่อย
เดี๋ยวสิ
ดินเยอะแยะเลยเนี่ย แล้วคุณจะเอาดินไปทำอะไรครับ
ขยายที่
ขยายเกาะ
ใช่
จากเกาะร้างให้เป็นเกาะรีสอร์ทไปเลย
เกาะใหญ่
ถ้าเป็นความจริงนะป่านนี้คงตายไปแล้วมั้งครับ ผมว่าไม่มีอาหารกินหรอก
ๆใช่ถ้าเป็นของจริงหน่อยที่ตายแล้วเนี่ย จะกินแล้วก็ปรับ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 อยู่ได้
มันคงไม่มีวัวเกิดมาให้ ถึงที่เลยนะ
อืม
เกมนี้ไม่สมจริงเลยอยู่ๆก็เกิดเฉยเลย
เออจะเกิดก็เกิดนึกจะเกิดก็ไม่เกิด
บ้า
เข้าใจเนาะ
ก็ตัวอะไรที่มีก็ตัวอะไรระเบิดได้ ไม่มี ตัวอะไรวะ
ขอทยอยเอาดินไปเก็บก่อน เก็บไปที่คลังลับ
เฮ้ยมืดว่ะ ไบแล้วนะเนี่ย
ลงมาช่วยขุดแล้วนะ
อยู่ในแอร์เป็นแอร์พันเอิดเอิดเอิด อยู่ในแอร์ เจ้าดีแม็ก
เดี๋ยวหน้าหา texture pack อันใหม่มา
ฮะ
รอบหน้าหา texture pack อันใหม่มา
หามาอีกเหรอ
อืม
เราชอบอันนี้มากมาย TP คุณกายทู ดีแม็ก
เบียร์ปิดช่องแชทอย่างเงี้ย
ยัง TP คุณกายทูดีแม็กและคุณกายก็มาหาดีแม็ก ปิ้ว
ปิดช่องแชทยังเบียร์
แล้ว เฮ้ยแม็กบนหัวมีไอรอน
เบียร์มา ไม่มีไฟเลยอ่ะ เอามี
หมดแล้วไม่ต้องมาช่วยแล้วช่วยอะไรเรา หมดแล้วดีแม็กเอ้ย ลงมาทำไมเอ่ย นี่ตรงนี้
หมดแล้วเหรอ
ตรงนี้ยังมีตรงนี้ยังมี มาเร็ว โนทำไมคีย์บอร์ดชอบสปินจังเลย สองชุดแล้วก็พอเลยขี้เกียจขุดแล้ว
เอ้า
อยู่ในแอร์ พอละ ขี้เกียจขุด เย้ห้องสปาของเราถูก creeper ระเบิดแล้ว เป็น spawn ตัวอะไรเอ่ย spawn skeleton ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยดีแม็กช่วยด้วย creeper
เป็นไรบ้างเนี่ย
ถามได้ว่าเป็นอะไรก็ตายดิ
อยู่ไหนอะ
โอ้
เมื่อกี้ไประเบิดตรงไหนอะ
บ้าหรือเปล่าวะ เราเดินถอยหลังจะขึ้นบันไดอะ creeper เดินลงมาตุ้มเดียวจบเลยของเรา โอ้ จบกัน ของของข้า
เอา
มันเดินมา
ระเบิดตรงนี้เหรอ
ตรงนี้เลยเรากำลังเดินขึ้นบันไดอยู่อยู่ๆมันก็ลงมา มันอยู่ๆมันก็ลงบันไดมาเลยปุ๊บ เฮ้ยเราตั้งตัวไม่ทันเลย
อุดเลย
ตั้งตัวไม่ทันก็เลยตุ้มเดียวจบเฮ
อุดเลยอุดเลย
เสร็จแล้ว
ตูมเดียวจบ
พออยู่นี่แอร์เป็นแอร์พันอึดหลีกดิ หลีกดิ
อืมหลีกละ
ดิ อ๋ออดให้แล้ว หวังว่าคงจะไม่มีตัวอะไรหล่นลงมาข้างล่างอีกนะ
เราว่าหล่นลงมา
แม่พรุ่งนี้ไปโรงเรียนด้วยใช่ไหม
ไปโรงเรียนอะไร
เอา ไปโรงเรียนอะพรุ่งนี้อะ
เราไม่ได้ไปโรงเรียนเราไปโรงเรียนในโน้น ปุนพินติวเตอร์
อ๋อ no
อ๋อรู้แล้วทำไมมันถึงเกิด
ทำไม
ขาด ขาดอย่างหนึ่ง
อะไร
มันคือไฟเออร์
ไฟเออร์คือ
ไฟไงล่ะ แป๊บหนึ่งขอเปลี่ยน texture pack ก่อน
เอาเปลี่ยนทำไม เปลี่ยนทำไมเปลี่ยนทำไม
แป๊บเดียว
No เวรกรรม
โอเคเปลี่ยนละ
นี่แม็กซื้อหนังสือหรือยังซื้อหนังสือหรือยังซื้อหนังสือ
เราก็จะเห็นเบียร์ว่าเบียร์เป็นแบบไหน
ดิแม็กซื้อหนังสือหรือยังซื้อหรือยังซื้อหรือยัง
ยัง
ซื้อวันไหนซื้อวันไหน วันไหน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  ปีหน้าใช่
วันนั่นแหละ
ปีหน้าใช่ไหม
จะทำอะไรกับ หีบเราเนี่ย มาเบียร์มา
ไปไหน
ต่อเติมไง รู้ไหมดินอยู่ตรงไหนเบียร์
อยู่ที่เราอ่ะ
ดินมันอยู่นี่ นี่ดู
ไหน มันตีนมากดิแม็กเอ้ย ดิแม็กเนาะดิแม็กช่างคิดนะ อยู่ในแอร์พออยู่ในแอร์เป็นแอร์
ขุดออก เอามาจากสปาว
ตาเคลดิชั่น นี่นี่ นี่
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเติม ของ เราต้องทำอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้
ยังไง ทำยังไง
ก็จะเปิดได้
ทำยังไง
กล่องใหม่
ทำยังไง ไม่น่าเชื่อนะพอแป๊บเดียวก็7 part แล้ว
โอเคบ้านเรามี2กล่องแล้วเบียร์
ท่านดิแม็ก แป๊บเดียว7 part แล้วโคตรไวอ่ะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้อง
มาเบียร์มาต่อเกาะ
ขอจบเพียงเท่านี้นะกระดาษ ส
เอื้อตกเบย
วัส ดีครับ ครับ